สวัสดีครับ คลิปนี้ยังต่อเนื่องมาจากงานบรมราชาภิเษกคิงชาลส์ที่ผ่านมานะครับ เป็นที่น่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นพระราชินีสุทิดาของเรา หรือบรรดาแขกเหรื่อในงานครั้งนี้ สวมใส่มงกุฎหรือเทียร่ากัน ต่างจากในอดีต ครั้งที่ผ่านผ่านมาที่บรรดาแขกเหรื่อที่เป็นสุภาพสตรีในงาน ทั้งที่เป็นพระราชวงศ์และชนชั้นสูง ต่างสวมเทียร่า และใส่เครื่องเพชรกันมาแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ดังเช่นในรูปตัวอย่าง ในงานบรมราชาภิเษกสองครั้งที่ผ่านมาของพระเจ้าจอร์จที่ หก และควีนเอลิซาเบธที่ สอง ครับ ทั้งนี้เพราะงานในครั้งนี้ถูกปรับให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยลดความเวอร์วังอลังการของงานลงไป ตามพระราชประสงค์ของคิงองค์ใหม่ครับ คลิปนี้เราเลยจะพาไปชมเทียร่าของราชวงศ์ไทยที่สมเด็จพระพันปีหลวงเคยสวมใส่ในโอกาสต่างๆกันครับ เริ่มกันที่ Diamond Fringe Tiara หรือมงกุฎเพชรที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโคคอชนิกเครื่องหัวสำหรับสตรีชั้นสูงของรัสเซียที่เป็นที่นิยมมากในหมู่ราชวงศ์ทั่วโลก โดย Fringe Tiara ของราชวงศ์ไทยองค์นี้เป็นมรดกตกทอดมาจากสมเด็จพระศรีพัชรินทรา พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ ห้า ซึ่งนอกจากจะทรงสวมใส่ในรูปแบบ original สมเด็จพระพันปีหลวงยังได้ทรงดัดแปลงนำมาสวมใส่ในรูปแบบรัดเกล้าอีกด้วยครับ และ Fringe Tiara นี้ยังสามารถใส่เป็นสร้อยพระศอได้อีกด้วยครับ มาต่อกันที่ Diamond Necklace Tiara ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเทียร่าองค์โปรดของสมเด็จพระพันปีหลวงเลยล่ะครับ เดิมทีนั้นเทียร่าองค์นี้ถูกออกแบบมาให้เป็นสร้อยพระศอโดย Van Cleef and Arpels จิวเวลเลอร์ชื่อดังสัญชาติฝรั่งเศสในปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับ ซึ่งต่อมาสมเด็จได้ทรงดัดแปลงและนำมาสวมเป็นมงกุฎครับ ความพิเศษอีกอย่างของเทียร่าองค์นี้คือสามารถเปลี่ยนเพชรยอดมงกุฎเป็นไพลินได้ด้วยครับ ต่อมาเป็นไทยเทียร่าผลงานการรังสรรค์อีกหนึ่งชิ้นจาก Van Cleef and Arpels ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากรัดเกล้าแบบโบราณของไทยนั่นเองครับ โดยส่วนกลางของมงกุฎที่ประกอบด้วยเพชรสีเหลือง สามารถถอดออกมาเป็นสร้อยพระศอและสร้อยข้อพระหัตถ์ได้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีมงกุฎรูปดอกไม้ประดับด้วยเพชรและทับทิมที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงสวมใส่เมื่อครั้งเสด็จเยือนยุโรปและสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ครับ และมงกุฎเพชรรูปดอกไม้ ดีไซน์ทันสมัยอีกองค์ ฝีมือ Van Cleef and Arpels อีกเช่นเคย ที่สมเด็จทรงสวมใส่เมื่อครั้งเสด็จเยือนสเปนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วครับ ดูจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ